สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ไปวัดเนาะจ้ะเนาะ เดือนสิบเขาอันเขาสากพี่น้อง ถึงกำหนดไปวัดอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ศาสนาพุทธเฮาบ่มีหยังเราก็ไปวัดทำบุญหากัน หาผู้ล่วงลับดับขัน สุขอยู่เทิงฟ้ามีแต่แดดกับฝนสุขอยู่เมืองคนก็ ไปทำบุญทนตัวพี่น้อง ทำบุญจ้ะสิเข้าวัดนี่
นั่นจอสวย
<laughs> ถอย ไปวัดแล้วจ้ะพี่น้อง ไปวัดจ้ามื้อนี้
อืมเอาอีกบ่กดอีกบ่
เดี๋ยวไปเด้อ เอาไปก่อนไปก่อน
เอาบ่
อัน ไปวัดจำมื้อนี้เบิ่งดูแม่ออก <laughs> แม่ออกบ้านเฮา
ให้ออกบ้านเฮาอะ
เออแม่ออกบ้านเฮา มาพี่น้องขึ้นมาเทิงศาลาจ้ะบัดนี้ เทิงศาลาเบิ่งสิทายให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ไป พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา กำลังมาจ้ะ กำลังทยอยมา จังซี่เลยจ้ะผู้ใส่บาตรก็ใส่บาตร ถึงสิบ้านน้อยแต่ว่าหัน การกินการทานนี่บ่ธรรมดาเนาะจ้ะเนาะ <laughs> อีแม่แม่วัดเพิ่นสิมาจำศีลทุกศีลจ้ะ <laughs> อันนี้ขาดบ่ได้ โอ้ยบ่ได้ต้อยบักหมากมาให้เนาะแม่เนาะ จ้าจ้าเดี๋ยวมือรุ่นเนาะบักหมากกำลังพอเขียว จักหน่อยก็สิเต็มศาลาเนาะจ้ะ แม่จอยเพิ่นสิไป ใส่บาตร ใส่บาตรบุญข้าวสากเดือนสิบ ตักบาตรทำบุญ
เขาไม่ได้จานจานอยู่ตั้งแต่
ที่จะทำบุญ
เอ้ยมาได้จาน
ทำทานเพื่อจิตใจสิได้ ใสสะอาดเนาะพี่น้อง เฮาสิบ่ได้ซีเรียสเฮาสิบ่ได้เฮามาผ่อน ผ่อนคลายทำบุญแล้วถือว่าได้ บุญได้กุศล ตามพ่อตามแม่เฮาเว้าไว้ อืมไป เอายิ้มรอๆ <laughs> รออยู่แล้วล่ะนะยง จ้ะ ประเพณีบ้านเฮาบ้านน้อยๆวัดสามัคคีธรรมบ้านก่อสำราญ ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานีจ้ะ อันนี้ดอกไม้จ้ะแผนกดอกไม้จัดดอกไม้ไปบูชาปู่
บอกว่าคนไปน้ำเจ้าได้
เฮ็ดหยังล่ะแม่
แม่เฮาสิกินอันนี้ฉีดยาเบาหวานมาแต่โดนแล้วจ้า
ห้องท้อง โอ้ย่านเนาะอ่ะเอาห้องท้องใบจ้ะบ่เป็นหยัง
ก่อนเบาหวานมาแต่ตีห้า
จ้ะ สิประหยัดเนาะ อีพ่อ อีพ่อกับอีแม่มาถึงสอง จ้า ถ้าไปเบิ่งอัน แผนกอาหารเนาะจ้ะ เจ้เพิ่นนั่งสูงมันปวดขาบ่
จ้า
โอ้ นี่อยู่พี่เอ้ย เอามาเบิ่งแผนกเอาว่าไปทำงานวะคุณเธอ วันนี้ไม่ไปทำงาน หันหน้าสวยๆมาหน่อยค่ะ
ไม่กินข้าวสาวไม่กิน
ต้องกินข้าวสากละ โอ้วันนี้สวยมากๆเลย โอ้ยหนึ่งซอยจ้าพี่น้องหนึ่งซอย แผนกอาหารจ้ะ แม่ขึ้นมาแล้ว กำลังมาก็มีพี่น้อง นี่แหละจ้ะสมบานเฮาละ มาเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน ทยอยมาเรื่อยจ้ะกำลังเต็ม คนหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ คนหลายไหมจ้ะ
หนึ่งสองสาม
คนเต็มศาลา
ครับ นมัสการพระพุทธเจ้า ครับ
คันทำบุญหาผู้ล่วงลับผู้ใดก็ย่าน
สวัสดีพ่อแม่บ้านเฮา
พ่อแม่ปู่ย่าตายายบ่ได้
ครับ โอ้มื้อนี้ดีอกดีใจเนาะครับเนาะเห็นพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮา
กินอาหารหวานข้าวเนาะจ้ะเนาะ
นะครับเห็นทุกหลังคาเรือนเห็นหน้าทุกตา
หลายจ้ะ
นะพ่อลูกพ่อหลานมาทำบุญ
อยากได้บุญเขามาฟังเทศน์อยากเกิดอีกก็รักของเขา
เอามื้อนี้ทางผู้ใหญ่บ้านเพิ่นว่าสิมีการเทศ
อยากขาเงาให้เจ้าเขาห่มอยากฟังคำชมไปเป็นลูกไผ่ลูกเขยคนเนาะพี่น้อง
ครับก็ เออสิเป็นสามเณรบ้านเฮาเนาะครับเนาะเทศ เพิ่นว่า แต่ว่าผมก็พ่อพ่อก็ผมอยากก็เพิ่น เอาผู้ใดตกเงินออกมาทางแบบบัตรหายบ่ ผู้ใหญ่บ้านว่าบัตร เอ ที เอ็ม เพิ่นหายได้มานะครับส่วนเบิ่งของเจ้าของลูก ของผู้ใดเสียของผู้ใดหาย
อยู่วัดเนี่ยเฮงๆเลยจ้ะผู้ใดเคย
เป็นของบัตรของผู้ไทยนะค
ติดตาม
เอาผู้ใดหายกับมารับเอาน้ำพยาบาลเด้อ
เรื่องเลขเรื่องหยังนี่ปู่เพิ่นสิให้เขาเจ้าถือมาหลายแล้วจ้ะ
นะครับบัตรเอ ที เอ็ม
เพราะว่าลงสู่ ทาง YouTube หลายช่องแล้วจ้ะช่องดังๆผู้ใดเคยติดตามก็สิรู้จักเนาะจ้ะเนาะ แค่กันเทศเนาะจ้ะแค่กันเทศ คุณนี่พอเขาไป แค่กันเทศ มือบุญก็สิพิเศษแน่เนาะจ้ะ กำลังเริ่มพิธีแล้วจ้ะ เณรเฮาสิ สินั่งเทศน์ หลายบ่พี่น้อง มื้อนี้คนหลายหลายแม่จ้ะ คนหลาย พู้นน่ะ เต็มศาลาเลยจ้ะมื้อนี้ ศาลาเลย อยู่บ้านน้อยๆแต่ว่าทำบุญดีดีพี่น้อง อันนี้ของ เพิ่นบริจาคให้ทางวัดจ้ะเพิ่นบริจาคของใหญ่ สิฮอด
ไปไง ไปหน่อย
เคยถือกัน วัดวันในวัด
อาจารย์จะรับที่เด้อหลวงพ่อแม่ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะ
อืมถ่ายไปน้องมิมเบิ่งก่อน กำลังถวายพระเขา อาหารเยอะ ถวายท่านพี่น้อง
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา โห ตุ ตาติยัมปิ สุทินังวัตเมธานัง อาสาวะ ขยาวหังโหตุ อิมานิมยังพันเต มัตตาภตานิ สัพปริวารานิภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ น้อมถวายมัตตาภัตตาหารปัจจัยไทยทานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ มัตตาภัตตาหารปัจจัยไทยทานพร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้เพื่ออุทิศให้แก่ คุณบิดามารดา ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่ล่วงลับไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าพ้นแล้วหากดวงวิญญาณของท่านตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้าถึงสุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอจงเป็นผลน้อมนำมา เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลและนานเทอญ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ยังงวยเด้อติ <laughs> เออ ทดลองความทนแข็งแรง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โยจศีลจักปัญญาจักสุตตตตานิกสติอภินมัตถัง จรติอัตโน จรปัสสะจาติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา อุพินมัตถจรกถา พลังงานพระพุทธานุสาสนีของสมเด็จบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าด้วยความประพฤติให้สำเร็จประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เป็นเครื่องอบรมบ่มเพาะสติปัญญาทางศีลธรรม ในพระพุทธศาสนา สมเด็จสำหรับบรรดาประชาสาบริบูรณ์ ในวันจันทร์ที่ ในวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีพระชนมพรรษายืนยาวถึงเก้าทศวรรษ จัดเป็นอุดมศึกษาสำคัญของแผ่นดินสมควรที่ชาวไทยทั้งสิ้น จะได้บำเพ็ญกุศลกรณียเฉลิมพระเกียรติถวายพระราชกุศล เพิ่มพูนพระธรรมบารมีให้เพิ่มทวีไพบูลย์ยังเป็นการอนุกูลธรรมสมบัติ
บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องทั้งหลายเจ้ากรรมนายเว
เจ้ากรรมนายเวร
ร ตลอดกาลนาน
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ อืม
แน่นอน
มาหาสองกับเก้าสองแล้ว
อ่าเก้าสองเก้า
จักหน่อยก็สิลงไป ยายข้าวสากเนาะจ้ะ ยายข้าวสาก เอาตู้ตู้บ่อันนี้บ่สิลงไปแล้วบ่ บ่หยาดน้ำบ่ รับพรซะก่อนตัว รับพรหยาดน้ำซะก่อน
นิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
พี่น้องลงไปยายข้าวสากบัดนี้จ้ะ เริ่มทยอยกันกลับจ้ะ ตีกลองเราได้จัน ไปยายข้าวสาก เสียงตีกลองดังตุ้มตุ้มแล้ว
มันได้ยายอยู่
ถ้าละยายอยู่ลงมารุ่นหมู
นางเด้อแม่ตายตะพออีแม่ก็จะขายนั่นล่ะ
เอ้ย
ตั้งแต่ไปยายอยู่
พี่น้อง เอาเลยสิหลุดเปงเลงพี่น้องไผพี่น้องมันจ้ะพุ่น พ่อแม่ไผพ่อแม่มันพุ่นจ้ะ
อืมแม่พ่อแม่มัน
อืม พ่อแม่ เอามาเบิ่งจ้ะนี่มาเบิ่ง นี่ยายแล้ว พุ่นอีพ่อหน่วย สีกึกกักกึกกักล่ะพุ่น
แค่นะ
โอ้ บ่อึดบ่อยาก อ่ะยายของไผของมันจ้ะนี่
เอาอ่ะก็ได้เลย เออ เออเออไปหน้าไปหน้า
ยายแล้วยาย ยายแล้วจัน ยายให้ผู้ล่วงลับดับคันผู้ใดบ่มาพี่น้องผู้นั้นบ่ได้กินเด้อ เออ อันนี้สงของไผของมันเด้อของหมู่นี่ <laughs> อืม ใส่น้ำนะน้ำมาให้เพิ่นแล้วบ่ แค่นี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้คลิปนี้ซ้ำนี่แหล้วเนาะจ้ะคลิปทำบุญข้าวสาก สวัสดีค่ะ